อ่ะได้ไหมล่ะ
รุดรุดเดี๋ยวเขาจะ
ใส่เฮ็ดจังไดบัดนี้
ก็ไปเรื่อย
นี่แล้ว
ไม่ต้องทำอะไรเลย อุ้ยห่อน
อุ้ยสูขึ้นมาแห้งเนี่ย
มันเผ็ดง่ายมากกว่าเลย
แต่ว่าเนาะมันเผ็ดแบบ
มาไหมพี่น้องมาไหมว่าหันเน็ตหลุดขอโทษขออภัยด้วยนะคะเน็ตหลุด
เนี่ยรุดพอยังหูบอเสียงเมลี่ดังโพดมีตกใจ
เอาบอก มาใหม่ค่ะขอโทษด้วยนะคะเมื่อกี้เน็ตหลุด
จะบอกให้เถอะ
ขอโทษด้วยจ้าพี่น้องว่าหันเน็ตหลุด
เออ
เออ
นี่บอกอีสานคือบอก
ไม่รีอาปาก
อืม
อืม
คืออยู่
คืออย่าง
อืมหนังคือหอน
หัวกุ้ง หัวกุ้งเลย
คนตัวสี่สิบแปดเขาแล้ว
กินข้าวอะไรๆเขาก็ไปจำมัน โดดน้ำช่ำๆด้วย
ลอยน้ำเด่นเนาะ
อืม
มักจ
เป็นตาเล่นเบอร์
เอาแต่บอกของเต็มยังหลิ
เออกระลิ่งกับหมาเออมันมาเดซิเปมันมาเด้อลงไป
น้องหลีโดดเป็นตะเย็นดีให้
บอสหรือน้องสุดละ
บอ
เออน้อง
ำมันเป็นอย่าง
บอ
อืม
อ่านคอมเมนต์นะ
เอออะไรนะ
อืม
จับดีๆเด้อคนสวยมันสิรุดเพิ่นว่าแม่หลีคือข่าวขึ้นแท้ท่านพี่จารุวรรณมา
ฟิลเตอร์จ้า
ตุ๋ยน้ำกันเป็นตาแสบแต่แม่มามามา
เกลือกัน
ทีมคอสตูมเลิศมากแม่
ฝากติดตามไลฟ์สดพรุ่งนี้ด้วยนะคะวันที่หนึ่งใช่ไหม
แซ่บแต่ว่าสั่น
นี่วันที่หนึ่ง
แซ่บอยู่ค่ะพี่น้องแซ่บอยู่
หัวกุ้งพี่น้องทอดกินน้ำตำมะฮุงเลิศ
บอกเลยว่าอย่าถิ่มนะคะ
หนังหมูนึ่งเลิศเลิศ
ห้ามอิ่มว่าอยู่ว่าสั่น
เน็ตหลุดมาหาพี่น้องค่ะขอโทษด้วยนะครับ
ว่าแม่นดอกเขาเริ่มเติม
เติมอยู่ มันมักตัด ย่ำไรตัวมันมักตัด
เป็นตาแซ่บแท้ค่ะ
แซ่บมากจ้า
เลิศมากค่ะ
อืม ไอพี่หนาฮักฮักว่าสั่ง แม็กกิ้ง
สาวรอพระ
แล้วหนาฮักเบามวนนะแม็กกิ้งเนาะ
ไม่คุณคู่ได้เนี่ย
เอาขึ้นไปหนาไมคิง หันหน้าเข้ามาดูละแม่
เพิ่นสิบินบา
เอ้าคุณเห็นเปล่าคุณเห็นเปล่าดีแท้
กล้องปลอมเทครับผู้ใด
ตั้งปลอมนะครับประท่าน
ไหนมา ปักหมุดชื่อหน่อย
ทำไมคะ
นายลีดัง
มือนี่บ่มีคนตกน้ำบ่จ้าแม็กกิ้งแม่จูน
เดี๋ยวจะพามันไปตกน้ำดู
จอนมึงว่างป้องกาวก่อนก่อนกินบ่ท่านโอ้ยบักออด
ไอโอ๊ตดูแต่โทรหาไอ้นั่นคือบลาบ ไอ้อ่อน
<laughs>
สวัสดีนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยเด้อ
เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะเนี่ยเสร็จกูแล้ว
ไม่ใช่
เมียกเบิดกากบ่
ไข่ตุ้มขอหน่อยสิอันหนึ่ง
ไข่จุ่มคืออะไร
นั่น
เนี่ย
ไข่ต้มเหรอ
อืม
ไข่ตุ้มไข่ตุ้มวันวันกินแต่ไข่ตุ้ม
อืม
เคยดูไหม
อืมไม่เคย
ของเนื้อก้าว
เอานางเรื่องน้องลำย่องกันดิ
เอาเหรอ
เฮ้ย
ดูเมลี่ทุกวันเลยว่าท่าน
อะไรก็กินแต่ไข่ตุ้ม
ขอบคุณมากค่ะ
คุณจารุวรรณนะคะ
ขอบคุณนะคะ มาเรื่องของกันจ้า
เพื่อนบอกว่า ทำเสียงแมวเหมือนเมื่อคืนให้ฟังหน่อย
แมนบล่ะ
แม่
แมน
แต่
เด็ก
นี่ดิ
ว้าว พี่อยู่เนี่ย
กูมากอะไร
ยังยัง
คือแม่โพ่งเหรอ
คือแมวเป่าที่จะกินจอบกินนะ
บอกคือแม่สิจบกันนะ ว้าว
แสงทองไปใส่
แสงทองฟินแลนด์ไปใส่น้ำไปหมดจ้า
นั่นไปเบิร์ดจ้า
ขอบคุณค่
ต้นค่ะ
อยู่คำเตยจ้าเอารถมาล่างอาจีดเออ
ะ
นึกว่าไปอุด
อีมากกับไปบ่คะแม่
เอฟซีจากบาเลนสวัสดีค่ะ
กระเทือนหน่อยกับไปบ่ไอ้
พี่เจ้าหญิงกบก็กินแต่
เจ้าหญิงกบคือกินเป็นตาแซ่บแท้
แซ่บเบิด
ดีเดมียังมีคำว่าเจ้าหญิง
อ๋อกูเป็นเจ้าหญิงไงจอน
เจ๊เย้าหลับอยู่บ้านป้าหญิง
กล้องปลอมมากขาวใสไร้สิวมาก
บอกว่าเฉพาะอะไรรู้ไหมเพราะใช้ครีมนาริตา
ไม่ใช่ หน้าน้องทีมเขาใสอยู่แล้วเด้
หน้าทีมขาวอยู่แล้วนะคะคุณน้อง
แต่ของเมลี่น่ะโบแป้ง
หน้ากูเด็
โบเป้กตลาด
โอ้ย
โบแป้งตลับ
ค่ะ รองพื้นค่ะ
จะมาลองพงลองพื้นอะไรไม่เคยลอง มีแต่ทาแป้งฝุ่น
เอาส เอากล้องไปไกลๆบอ
โอ้ยเอาไว้นั้นแหละ
อีมากับแม่อีมากับไป
โอ้
ผู้ชายเสือสีชมพูเสือลายคือรอแท้
อุ้ย
ไผมา พงศักดิ์มองเล็กบอกโอ้ยพงศักดิ์อย่าง
เกตพี่บูล
เกตพิบูลมาหาบอกเหตุการณ์ผู้ยิ่งตัวหลวบผมตึงเนี่ย อืม
น้ำมันต้องซดน้ำเพราะมันอร่อยจริง
เนี่ยจริง เพราะตำขายก็เปิดร้านเด้อ
สดพี่น้องมึงเนี่ยไม่ดีสดเนี่ย หัวจิมาสดข้ามหน่อยค่ะ
อืม
มันบ่มีแล้วมันเบิด
โบซดน้ำเลยคือ
มันสูดแล้วมันแหกว่า ก็จำน้ำเลยหลด
นังเสียมเกิน
ซิม
มือตื่นมาเตรียมตำหัวรู้ หัวผมติดที่นอนบอก
นั่นก็ มันคือขอแรกแล้วขอแรกแล้วขออย่างเหรอพี่น้องคะ
ขอไป
เขา เขารอบสาม
บ่ได้ว่ารอบสามดอกเมลี่
รอบอย่างเหรอ
หืม นี่
หมูเลือดด้วย
อีเมลี่กินแล้วอาหารบางบายสองอ่ะรอบหนึ่ง
ผู้ชายโทรมา อีกก่อน
ไปแล้วแซ่บจ้า
ไม่จังค่ะ
หน้าตายั่วเยมากคุณแม่ว่าทีมงานเป็นตาฮักทุกคนเลยเนาะครับ
น่ารักทุกคนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยั่วเย่หรือยั่วโมโหคุณแม่
ยั่วเย่ยั่วเย่
อันนี้ยั่วโมโหหรือเปล่า
ยั่วเย่หนู พี่แบบสวยมากเลย
อุ้ยนางคาง นางคางเมลีคือตัวหน่อยเถอะ
หนู
เอาจะว่าอีมิลีตัวใหญ่บ่สู
โมเมนนั่งบนใหญ่ดอก
เขาแค่อวบเขาเป็นคนอวบ
เมลี่ผู้พิฆาตอาหาร <laughs> ไอโอ๊ต
ไอ้ไอ้ไม่บอกให้น้อง
แม่ชอบเต้น
กินได้ตลอดเวลา มีอย่างตังก็กิน
โอเคโอเค เจอกันมาแล้ว
ฝากโอนนะครับฝากโอนเขาแล้วก็เสียบ้าง
แค่นี้แหละ
อืม
โอนแล้วบอกด้วยนะครับ
อืม อย่าลืมส่งสลิป
เมรีใช้รองพื้นเบอร์ไหน
เมลี่ใช้รองพื้นเบอร์ไหนครับลอยมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่
เมลี่บริษัทร้องพื้นค่ะพี่น้อง
ง่าย
ได้ยังค่ะ
ขี้ตม
งัว
เสื้อขาวน่ารักอย่าง
ดอกแล้ว
หงฟงฟ้าบอก
หงฟ้าหงทองบ่
เสื้อขาวน่ารักที่สุดเลยครับครับ เอาคือเบป่าอีเมลี่
ไม่ได้ไปแปะไม่ยิ้ม
นี่
แซ่บบอจ่าเมลี่
อร่อยมากค่ะ
สวัสดีจ้าสาวๆ
โลด
ห้องสักเดือนแล้วพี่เมลี่
เฮ้ยไปข้าง
ปีหน้าเอ็มเมลี่ลง เอ็มยูทีมงแน่
เอ็มยูทีมงแน่ว่าท่านที่ดามงกบ
อืมระวังงัว อืมไปจีม่งตัว
มีผู้เดียว
มีผู้ใดถึงน้องกูแล้ว
เมลี่ต้องไปประกวดอันนั้น
ตัวอย่าง
ที่ดาสับเผือก
ธิดาช้างสาร
โอ้ยอีเนก
ง่ายเลิศเนี่ย ขอบคุณหลายแล้วเนี่ย
นางกบเมื่อคืนไข่แตกบอสัน
ไฟแตก
โอ้ไข่ไข่
อืม
แป้นหนีบไว้แป้นหนีบ
โอ้อันเปลี่ยนหนีบ
แป้นหนีบ แป้นหนีบพี่
แป้นหนีบบักไข่สาเพิ่นพี่น้องเมื่อคืนนี่
แป้นหนีบปีอุ๊บหยิบอีกสัวคือใครปี
หนีบจนตดแตก หนีบจนตดแตกว่ะ
อืม ไม่ได้ตัวแตกนะ
อีอยู่เฮงเงียวเฮียพุ่น นี่รู้เฮงเงียวเฮียเมื่อคืนเนี่ย
ย่านี่เราคือเมนเลยเถอะฉันว่านางกบฉันมากเลย
พี่ว่าวาสนา
พี่เมรี่ต้องไปประกวดมิตรป่าช้าแตก
ว้า
โอ้
โอ้ย
ย ผู้ใดมา
แม่จอนสวยมากอุ้ย
พงศักดิ์
แม่จอน
อย่าว่าแม่จอนที่ละคำว่าสวยนั่นน่ะ
กับ ลุงจอน ลุงจอนและลุงจอนมันน่าอ่าน
ชื่อจริงว่าจอนอะไร
จอนธีรพันธ์
ตอนนี้หอกกันตัว
โอ้ย
ชื่อจอนธีรพันธ์แล้วเมลี่ชื่อเจมส์วราวุธ
คือคือเกมบอก
วรวุฒิ
วรวุฒิ
ชื่อเล่นชื่อจอนชื่อจริงชื่อจอนจัด
มึงหัวปากได้อีหม่ำ
อีท่านเป่าอ่ะ
เอออีขาปะไน ไม่
อย่ากัดกัน
อย่ากัดกันเหมือน
เหมือนนางฟ้า
อืม
คือขี้
นางฟ้า
เพราะว่านางฟ้าเขาชอบ
เกียจ
สมจิตกับหิว
กัดกันเห็นไหมนางฟ้าแม่ทูนหัวนั่น
บ่อย่าหัน
เออแมนแมนแมนเออเลยเลย
เห็นไหมเออ
แมน
เอาเมลี่กูมากูไปคุยโทรศัพท์กลับมาคือเหลือซ้ำนี่
หน้ากูคือเอียบไปซัว
หากูเรียก
แม่จอนสวยจริง
แม่จอน กูมาบอกแม่จอน
อ๋อเขาลืมสระอู
จูนบ่
จอ
หรือไปแสดงหนังเรื่องดิฉันไม่ใช่คนมาทันรักนะจึงหยอกเล่นน้องกบ
ดอกแห้งๆดอก
หรือไปแสดงหนังเรื่องอะไรนะดิฉัน
น้องการ์ตูนนี่พูดดีเนาะพี่เมลี่สวยสวย
ไม่ใช่
แห้งจอน
เดี๋ยวบ่มีอย่าง
แน่บ่เห็นเว้ย
ขอบคุณมากค่ะ
สุดาพรนี่เขาว่าเมลี่นะจ๊ะจำกันได้บ่จ้า
ใช่
ไอ้เกมอย่าบอกให้มู
ชอบทุกคนเลยค่ะ
ออย
ชอบก็บอก
ออยสวัสดีค่ะ
ไม่ชอบ
มันจะอ่อยเห็นยัง
ไอเกมจะบอกให้มู
พี่เกียงน้องเกียงโทรมานะคะไปคุยกับน้องเกียงนะคะ
ใครชื่อเกียงวะ
น้องเกียง
เกียงไกลนนทภูมิใช่ไหม
รักรักพี่กบ นี่แต่แหลกศูนย์งวดนี่แม่แน่ว่า
ไม่มีไผ่ซื้อจริงเนี่ย
รอล่ะ
เยอะว่ะ
ในนี่มีไผ่ซื้อจริงเนี่ยถามก่อน
กัน
พี่เกมหล่อวะตัน
ผู้ใด
ชื่อตั้งแต่เกิดนะ
กับตายเจ้ยนี่
แน็กไม่กินแล้วใช่ไหมน้ำแดงน่ะแม่จะกิน
เออให้แม่กินด้วยหน่อยนะ
เขาจะว่าขนาดนั้นก็เอาไปเลยแม่
อย่ากินห้องขอพี่น้อง
เพิ่นกินลงแล้วมาเศร้าเพิ่นแอนเพิ่นแอนไอมาเศร้านี่
แอนไอ
เพิ่นเลยกินบ่ได้
แอนอังในมาโน่บ่
อืม
คือคือลายบ่
อืม คือตอนน้ำลูกไส้เป็นไข่
แซ่บบ่เมียตำละแซ่บเอาบัวตำละแซ่บ
ไม่ใช่แม่ครัวที่บ้านจ้ะ
อืมเลิศพี่จีมึงใช้คำนี้พูดอยู่
ที่บ้าน
จะมาแม่ขั้วหรอ
เป็นแม่ครัวอยู่บ้านเด้อพี่น้อง จ้างเดือนละพัน
กินน้ำคนเดียวระวังเจ็บท้องเด้อบ่แบ่งกันเลย
เออ
สมน้ำหนามึงเนี่ยเพิ่นว่าให้มีเนี่ย
เอามันมาไม่ขิง
ไอ้ปลาโปกไปใส่จ้ะ
ย่ายนี่เราเหม็นเลิศเนาะ
เอาแล้วกูฉายา
แม่ปอกำลังมานะคะ
บ่ฮู้จังไดเพิ่นอัน
เพิ่งโทรมาเมื่อ
แฟนคลับตัวยงเนาะสูมีแต่แฟนคลับตัวยงเด้อนี่เขามานี่
กี้ เพิ่งโทรมา
ฮู้ฉายาเบิดทุกคนเลย ขอบคุณด้วยนะคะ
ติดตามตลอดค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค
โอเค โอเค โอเค เสร็จแล้ว
ถือไปเลยเอ้ยเรื่องถึงเนี่ย
น้องแม็กคิดถึงคิดถึงเหมือนกันจากคุณพี่สุดาพรแจ่มกลาง
อ๋ออันเอื้ออันเอียงก่อน
เจนุชเจนุช
เจนุช
อืมอืม
ว่าเรื่องลุย
ไม่รีบเมียนเด้อเขาจันมูไปสอบเต้น
เออไปรถไปรถ
ตอนเตะกับ
เราเอานี่เก็บมาทิ้งเสียเลยไม่กิน
โอ้ย
ออกมากเลย
เวลาโอ้
โอ้ยอีหน่อยเขาเอิ่นตะเดินโดนพุ่น
เอา
ไปไปสอบตะกอนให้มิลีเมียนทา
กินหมูกัน กระสอบเนาะยาย
พี่เบลลี่ท้องเหรอครับ ไม่ได้ท้อง สวัสดีครับผู้สาวสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะเขาขอไปซ้อมเบิร์ดแล้วพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมิลลี่ก็จะเก็บของ เก็บโต๊ะเก็บอย่าง ว้าว พี่กบทองบเดทอง สวัสดีครับผู้สาวสวัสดีค่ะ
อยู่ในกระเป๋าเด้อ
อืม ขอติดตามทุกคนเด้อ ตัวยงนะคะ ขอบคุณค่ะ พี่สาวจ๋าคุณพี่ค่ะ เขาขอไปซ้อมหมดแล้วพี่น้องค่ะ เมื่อกี้พักกินข้าว พักกินข้าวเมื่อวานพักกินข้าวก็เลยพักกันไปหาแนวอย่างมากินมาอยู่คนเดียวระวังผีหลอกนะครับย่านตะบะหลอกพี่น้องค่ะย่านตะเมลี่นี่แหละหลอกผี ผีจะกลัวเมลี่นี่แหละ มูเป็นนี่แล้วเดี๋ยวเมลี่ก็จะเก็บพักขอกพักเข่า ให้ก็ซ้อมเพราะว่าเมลี่ไม่มีคิวซ้อม
อีหยังเธอก็สิฟ้าวบ่มึงมูมันกัน
อะไร
ไผครบเดี๋ยวนี้
อะไร
อุ้ย
อิ่มหมดแล้วใช่ไหม
อิ่มหมดแล้ว
อันนี้เอาไว้เปล่า
ไม่เอาหรอกไอ้หิวอะ
อีหิวมันจะกินไหมล่ะหนู สวยจังเลย พี่สุดาพร เอาไปเอาอันอันนั้นในกระเป๋าอีจูนให้เนี่ย ไปไหมเนี่ย
ไปไปไปนี่เดี๋ยวไปนี่ไปไปนี่
จะไปยัง
ไปนี่ข้าวดีกว่า
ไปใส่ กบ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 พี่น้องขาเอาไว้ซัมเนเดอร์เดี๋ยวเมรี่ขอเก็บผ้าขอบผ้าเข้าก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะพี่น้องขาไปแล้ว สวัสดีค่ะ